เรามาพิสูจน์กันดีกว่าค่ะว่าโลกอ่ะจะเป็นไปตามความรู้สึกของเราอ่ะจริงไหม ให้น้องนะเลือกความรู้สึกหนึ่งความรู้สึกอย่างเช่นถ้าเราจะโกรธอ่ะให้เราอยู่กับความรู้สึกโกรธทั้งวันเลยนะคะ โกรธใครก็ได้นึกถึงหน้าใครสักคนแล้วเราก็โกรธหงุดหงิด ถ้าเรานึกถึงเรื่องโกรธหนึ่งเรื่องนะมันจะมีเรื่องต่อๆไปให้เราแบบว่านึกถึงนะคะว่าเฮ้ยฉันโกรธคนนี้จังเลยฉันไม่ชอบหน้าคนนี้เฮ้ยมันมีเรื่องอะไรคือมันจะไปเรื่อยๆอ่ะเดินสะดุดขาตัวเองก็หงุดหงิดโมโหแบบนี้ค่ะแล้วอีกอันนึงคือ ถ้าจะเลือกความรู้สึกดี ก็เลือกความรู้สึกดีไปเลยอย่างเช่นตื่นเช้ามาว้าวสูดอากาศแล้วก็รู้สึกดีกับลมหายใจอากาศวันนี้จังเลย ได้กินของที่ชอบเอ้ยก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันฟินจังเลยมันรู้สึกดีจังเลย แล้วพอเรานะคะอยู่กับความรู้สึกนั้นให้น้องสังเกตนะแล้วลงหลักฐานนะว่าเราไปเจอสถานการณ์อะไรบ้างอย่างเช่นเจอคนที่ทะเลาะกันอยู่ หรือเดินทางออกไปไปเจอคนที่แบบ จูงมือกันรักกันเป็นครอบครัวอบอุ่นแบบนี้วันนี้ทั้งวันให้เราเล่นกับความรู้สึกแบบนี้แล้วก็ลงหลักฐานว่าเราเจออะไรบ้างนะคะทีนี้ตอนเย็น ให้น้องคุยกับตัวเองเลยก่อนนอนว่าเธอเห็นหรือยังว่า เธอรู้สึกแบบไหนอะเหตุการณ์ที่เธอเจอมันเป็นไปตามความรู้สึกของเราอะพอเราเห็นแล้วอะจากเนี้ยคุยกับตัวเองนะเนี่ยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเธอจะโฟกัสความรู้สึกอะไร จมอยู่กับความรู้สึกอะไรแล้วก็เลือกให้กับตัวเอง